อัสสลามุอะลัยกุมครับผมวันนี้นะครับผมจะเป็นการตอบคำถามต่อจากคลิปเมื่อวานครับผมข้อ หก ถึงข้อ สิบ โดยเหมือนเดิมครับหากใครยังไม่ได้ดูคลิปในข้อ หนึ่ง ถึงข้อ ห้า นะครับผมก็จะต้องขอพูดซ้ำว่า ผมจะต้องขออนุญาตแล้วก็ขออภัยหากมีการพูดหรือว่าการกระทบกระทั่ง การพาดพิงเปรียบเปยหรือประการใด ๆ ก็ตามที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนานะครับผมเนื่องจากบุคคลที่ตั้งคำถามนะครับเขาอยู่ในบทบาทของผู้คนที่อยู่ในพระพุทธศาสนา จึงเป็นการเลี่ยงไม่ได้นะครับผมที่ผมนั้นอาจจะทำการยกตัวอย่าง แล้วก็พาดพิงบางประการถึงพระพุทธศาสนานะครับผมหากคำพูดหรือการกระทำดังกล่าวนะครับทำให้เพื่อนๆต่างศาสนาชาวพุทธอะไรเนี่ยไม่พอใจก็จะต้องขออภัยล่วงหน้าเลยนะครับผม
ข้อที่หกพระเจ้าสร้างมนุษย์ผู้ชายจากผงคลีดินแล้วสร้างมนุษย์ผู้หญิงจากกระดูกซี่โครงท่อนหนึ่งของมนุษย์ผู้ชายกระบวนการนี้เกี่ยวข้องกับหลักชีววิทยาและวิวัฒนาการอย่างไรมีเหตุผลทางวิทยาศาสตร์ใดๆมาอธิบายได้หรือไม่
การที่พระเจ้านั้นนะสร้างมนุษย์เพศชายขึ้นมาจากดิน แล้วก็สร้างเพศหญิงนั่นนะขึ้นมาจากกระดูกซี่โครงไม่ใช่ผู้ชายไม่ใช่ผู้หญิงทั่วไปธรรมดาหรือว่ามนุษย์เรานะครับมันคือความเชื่อซึ่งมีเพียงแค่มนุษย์คู่แรกเท่านั้น มนุษย์ในยุคต่อๆไปนะครับผมถือกำเนิดขึ้นมาจากอสุจิจากการปฏิสนธิซึ่งในส่วนนี้ก็จะเป็นการปฏิสนธิทั่วไปที่คุณนั้นนะอาจจะเคยได้เรียนรู้ในตอนมัธยมหรือว่าตอนประถมนั่นแหละและถ้าหากว่าเรานั้นย้อนไปในมนุษย์คู่แรกนะครับผมความเชื่อที่ว่าพระเจ้าเนี่ยได้ทำการสร้างมนุษย์เนี่ยขึ้นมาจากดิน เอาหลักฐานหรือว่าเอาวิทยาศาสตร์อะไรมารองรับไหมหรือว่ามีหลักการอะไรที่เป็นวิทยาศาสตร์ไหมสิ่งนี้มันไม่มีใครรู้ไม่มีใครที่สามารถรู้ได้ในทัศนะความเชื่อของพระพุทธศาสนาก็เช่นกันโดยความเชื่อของพระพุทธศาสนานะครับผมพระพุทธศาสนาเนี่ยไม่ยอมรับทัศนะในการสร้างในศาสนาฮินดูพุทธศาสนาถือว่ามนุษย์ไม่ใช่สิ่งสร้างของพระพรหมและไม่มีส่วนใดคงที่มนุษย์เกิดจากองค์ประกอบทางกายหรือรูปดินน้ำลมไฟและทางจิตแม้แต่ในพระพุทธศาสนาเองก็เหมือนกันก็ยังไม่สามารถระบุหรือว่าบอกบรรจุได้เต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าแท้จริงแล้วเนี่ยมนุษย์นั้นน่ะมันมาจากอะไรหากว่าเรานั้นเนี่ยสามารถที่จะเชื่อได้ว่าเฮ้ยมนุษย์เนี่ยมันไม่มีใครสร้างนะแต่มันเกิดจากการที่ดินน้ำลมไฟเนี่ยแล้วก็จิตวิญญาณเนี่ยมันมาหลอมรวมกันมันกลายเป็นมนุษย์ขึ้นมาแล้วอยู่ๆมันก็มีเครื่องในตับไตไส้พุงระบบเผาผลาญหากว่าคุณนั้นสามารถที่จะเชื่อสิ่งนี้ได้แล้วบอกว่าสิ่งเนี่ยมันคือเหตุแล้วก็ผลแล้วเหตุใดการการที่ผู้คนนั้นน่ะเชื่อเคารพและศรัทธาว่ามนุษย์เนี่ยมันจะต้องมีคนสร้างการกระทำทุกสิ่งทุกอย่างกลไกเครื่องในต่างๆเนี่ยระบบที่อยู่ด้านในที่มันเป็นสิ่งที่สลับซับซ้อนมากเนี่ยมันจะต้องมีคนออกแบบและผู้ออกแบบผู้สรรสร้างนั้นก็เริ่มต้นด้วยจากการนำดินหลายชนิดนำน้ำหลายชนิดแล้วก็มาปั้นให้เป็นรูปร่างแล้วก็ทำการเป่าจิตวิญญาณเข้าไปเหตุใดสิ่งนี้มันจึงเป็นสิ่งที่ไร้สาระแล้วก็ไม่มีเหตุผลสำหรับคุณล่ะครับเพราะถ้าหากว่าเรานั้นน่ะดูกันดีๆไม่ว่าจะศาสนาคุณหรือว่าศาสนาผมเราก็ไม่สามารถพูดได้เต็มปากเต็มคำว่าเรารู้แน่ชัด หนึ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่ามนุษย์เนี่ยเกิดมายังไงเกิดมาได้ยังไงเกิดมาด้วยกับวิธีไหนไม่ว่าจะคุณหรือว่าผมเราก็ใช้ความเชื่อในการเชื่อเช่นเดียวกันคุณก็เชื่อว่ามนุษย์นั้นน่ะก่อกำเนิดได้ด้วยกับการรวมตัวกันของดินน้ำลมไฟแล้วก็มีจิตวิญญาณอิสลามหรือศาสนาอื่นที่เชื่อในพระเจ้าเขาก็เชื่อว่ามนุษย์เนี่ยเกิดขึ้นจากการออกแบบการวางแผนการนำส่วนประกอบแล้วก็องค์ประกอบต่างๆมาแล้วก็มาปั้นแล้วก็เป่าวิญญาณเข้าไปและในอิสลามความเชื่อในจุดนั้นที่ว่ามนุษย์นั้นน่ะมาจากดินหรือว่ากระดูกซี่โครงเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นกับมนุษย์ทุกคนนะครับผมแต่เกิดขึ้นกับเพียงมนุษย์ที่เป็นต้นแบบเท่านั้นซึ่งมนุษย์ในปัจจุบันอย่างพวกเราเนี่ยในอัลกุรอ่านเขาก็บอกไว้ชัดเจนว่าเรานั้นถือกำเนิดขึ้นมาได้เพราะการปฏิสนธิของอสุจิแล้วก็รังไข่ดังนั้นเนี่ยถ้าหากว่าคุณนั้นจะหาหลักธรรมชาติคำอธิบายจากความเชื่อคุณไม่มีทางหาเจอหรอกครับแม้แต่ตัวคุณเองนั้นก็ไม่สามารถที่จะพิสูจน์ได้ว่าสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่ามนุษย์เนี่ยเกิดขึ้นจากการรวมตัวของดินน้ำลมไฟแล้วก็จิตวิญญาณจริงๆเพราะหากถ้าคุณจะเอาวิทยาศาสตร์เป็นตัวเกณฑ์เป็นตัววัดเนี่ยวิทยาศาสตร์ก็ไม่เคยระบุในเรื่องของจิตวิญญาณทูตผีหรือว่าปีศาจวิญญงวิญญาณที่มันอยู่ในตัวเรานะครับสิ่งที่วิทยาศาสตร์อธิบายการมีอยู่ของเราเนี่ยก็คือสิ่งมีชีวิตนั้นน่ะเกิดขึ้นมาจากน้ำแล้วก็เกิดการวิวัฒนาการจนมาเป็นมนุษย์ฉะนั้นแล้วไม่ว่าจะคุณหรือว่าผมเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะเอาวิทยาศาสตร์เนี่ยมาทำการพิสูจน์หรือว่าหาหลักฐานเกี่ยวกับความเชื่อว่ามนุษย์นั้นน่ะมันมีขึ้นมาได้เพราะอะไรเพราะดินเพราะน้ำที่ถูกปั้นขึ้นแล้วก็มีจิตวิญญาณหรือเพราะดินน้ำลมไฟที่มันถูกรวมกันแล้วก็มีจิตวิญญาณ
ที่เจ็ดในคัมภีร์บทปฐมกาลบอกไว้อย่างชัดเจนว่าพระเจ้าสร้างโลกขึ้นมาก่อนดวงดาวต่างๆแต่ตามหลักดาราศาสตร์นั้นกลับมีหลักฐานยืนยันชัดเจนว่ามันมีดวงดาวต่างๆมาก่อนหน้าที่โลกจะเกิดแล้วทำไมคนเขียนคัมภีร์ซึ่งเขียนขึ้นมาจากการดลใจของพระเจ้ากลับเขียนไม่ตรงตามความเป็นจริงที่สามารถพิสูจน์ได้หรือว่าพระเจ้าเป็นอัลไซเมอร์ที่จำไม่ได้ว่าตัวเองสร้างอันไหนก่อนอันไหนหลัง
ถ้าผมฟังไม่ผิดคุณพูดถึงบทปฐมกาลใช่ไหมบทปฐมกาลมันอยู่ในไบเบิลไม่ใช่หรอไม่ได้ในอัลกุรอ่านนะในอัลกุรอ่านไม่มีบทปฐมกาลนะปกติแล้วเนี่ยชื่อซูเราะห์เนี่ยเราไม่แปลเป็นภาษาอื่นกันนะไอ้บทปฐมกาลที่คุณว่านี่มันคือบทไหนไอ้อันเนี้ยผมไม่มีคำตอบให้คุณเพราะว่าถ้าคุณจะกล่าวถึงบทปฐมกาลเนี่ยที่บอกว่าบอกชัดเจนเนี่ยมันไม่ใช่ของอัลกุรอ่านนะครับผมไอ้ข้อนี้ผมขอแปะโป้งคุณไว้ก่อนแล้วกันนะอันนี้ผมไม่ว่าคุณครับคุณอาจจะเข้าใจผิดหรือว่าอาจจะสื่อสารผิดพลาดก็เดี๋ยวคุณแปะลิงก์หรือว่าบอกกล่าวผมอีกทีแล้วกันว่ามันอยู่ช่วงไหนตอนไหนผมจะได้อธิบายให้ถูกเพราะว่าถ้าหากให้ผมนั้นมาตอบคุณตอนนี้เนี่ยผมไม่สามารถที่จะตอบคุณได้หรอกครับเพราะไอ้บทปฐมกาลเนี่ยมันไม่มีในอัลกุรอ่าน
ข้อที่แปดพระเจ้าสร้างมนุษย์ขึ้นมาให้มีแค่สองเพศพอมีเพศที่สามโผล่ขึ้นมาพระเจ้ากลับรังเกียจไม่ยอมรับเพศแปลกใหม่เหล่านี้ถ้าพระเจ้ามีอำนาจทำได้ทุกอย่างพระเจ้าจะปล่อยให้เพศแปลกปลอมที่ตัวเองรังเกียจเกิดขึ้นมาทำไม
อันดับต่อไปนะครับผมพระเจ้าเนี่ยไม่ได้รังเกียจเพศที่สามพระเจ้าเนี่ยก็ไม่ได้สร้างเพียงแค่สองเพศไม่ได้สร้างแค่เพศชายไม่ได้สร้างแค่เพศหญิงแต่มีสิ่งหนึ่งที่พระเจ้าสร้างตามมาด้วยเช่นกันนั่นก็คือมนุษย์ที่มีหนึ่งกายแต่ว่ามีสองเพศในกายเดียวกันและในส่วนของการที่พระเจ้านั้นนะบอกว่ามนุษย์ที่เป็นชายแต่ว่าใจเป็นหญิงหรือมนุษย์ที่เป็นหญิงแต่ว่าใจเป็นชายนั้นนะเป็นเรื่องที่ผิดแท้จริงแล้วไม่ได้เขาเกิดมามีความรู้สึกแบบนั้นแล้วเขาจะผิดเขาจะผิดก็ต่อเมื่ออะไรเขาจะผิดเขาจะบาปก็ต่อเมื่อเขานั้นละเมิดในข้อบัญญัติของพระเจ้านั่นก็คือห้ามแต่งกายเลียนแบบเพศตรงข้ามหญิงห้ามแต่งกายเลียนแบบเพศชายชายห้ามแต่งกายเลียนแบบเพศหญิงและห้ามสมสู่ระหว่างเพศเดียวกันเองหากว่าคุณนั้นเกิดมาตัวเป็นชายใจเป็นหญิงหรือใจเป็นหญิงและตัวเป็นชายแต่ว่าคุณนั้นไม่ได้ทำผิดกฎสองข้อที่พระเจ้านั้นน่ะได้ทรงตั้งไว้ให้คุณใช้ชีวิตด้วยกับการอดทนอดกลั้นและคิดว่ามันนั้นเป็นหนึ่งในบททดสอบที่คุณนั้นจะต้องฝ่าฟันมันไปให้ได้หากเมื่อถึงเวลาของคุณคุณก็จะไม่ใช่คนบาปของพระเจ้าครับและถ้าหากว่าเรานั้นจะพูดหรือว่าคุยกันในเรื่องของหลักศาสนานะครับการที่คุณยกเรื่องเพศที่สามขึ้นมาพูดคุยแบบเนี้ยเป็นสิ่งที่เหมาะสมแล้วก็ดีแล้วเหรอในพระพุทธศาสนาเองก็ระบุไว้ชัดว่าคนที่เป็นเพศที่สามนั้นน่ะคือคนมีกรรมคนที่ในอดีตชาตินั้นน่ะเกิดการทำผิดในเรื่องของการผิดผัวผิดเมียไม่ใช่หรือครับและการเป็นเพศที่สามหากจะไปบวชก็ต้องอดทนแล้วก็อดกลั้นด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นแล้วความเชื่อในหลักพระพุทธศาสนาเนี่ยคุณก็ยังมองเขาว่าคนที่เป็นเพศที่สามเนี่ยเขาคือคนมีกรรมอยู่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่ายกประเด็นข้อนี้มาให้คุณดูดีและทำให้ศาสนาอิสลามดูแย่ตามตัวหลักหรือว่าตามตัวบทแล้วของคุณเนี่ยก็ไม่ได้ดีไปกว่าของเรามากนัก
ที่เก้าความเป็นพระเจ้าไม่สามารถถูกพิสูจน์ได้ว่ามีอยู่จริงหรือไม่แต่ทำไมคนบางกลุ่มถึงบอกได้อย่างเต็มอกว่าพระเจ้ามีอยู่จริงทั้งๆที่ตัวเองก็พิสูจน์ไม่ได้ว่าพระเจ้ามีอยู่จริง
สิ่งนี้ก็ตอบง่ายๆเลยครับผมก็คือความเชื่อและก็ความศรัทธาไงครับคุณบอกว่าทำไมพิสูจน์ไม่ได้แต่ก็ยังมีคนบางกลุ่มเชื่อนรกสวรรค์เทพเทวดาพญานาคเมืองบาดาลสัตว์วิเศษวิโสต่างๆนานามากมายหรือว่าอะไรต่างๆนานาที่มันอยู่ในหนังสือเรียนของเด็กตั้งแต่ประถมเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ล้วนแล้วแต่ไม่สามารถที่จะพิสูจน์ได้แต่คุณก็ยังทำการสอนกันแบบนั้นแต่คุณก็ยังสอนให้คนนั้นเกรงกลัวนรกสอนให้คนนั้นอยากที่จะทำบุญเพื่อขึ้นสวรรค์ทั้งๆที่นรกและสวรรค์นั้นเป็นสิ่งที่พิสูจน์ไม่ได้เพราะฉะนั้นคำตอบนี้ง่ายมากเลยครับเหตุใดที่มีคนยังเชื่อพระเจ้าอยู่ทั้งๆที่พระเจ้านั้นพิสูจน์ไม่ได้มันก็เหมือนกับที่คุณเชื่อว่านรกและสวรรค์มีจริงทั้งๆที่มันพิสูจน์ไม่ได้นั่นแหละครับไม่มีอะไรแตกต่างกันเลยไม่ว่าจะคุณหรือผมหรือมนุษย์คนไหนที่มีศาสนาที่นับถือในศาสนาก็ใช้ความเชื่อในการเชื่อหากว่ามนุษย์คนไหนไม่มีความเชื่อไม่ว่าจะเป็นศาสนาอิสลามศาสนาพุทธคริสต์หรือศาสนาอะไรก็ตาม เขาก็ไม่เชื่ออยู่ดี
ท้ายสรุปแล้วถ้าพระเจ้ามีความสมบูรณ์แบบในตัวเองแล้วทำไมสิ่งที่พระเจ้าสร้างจึงมีแต่ความขาดตกบกพร่องถ้าพระเจ้ามีความสมบูรณ์แบบในตัวเองทำไมสภาวะความเป็นพระเจ้าจึงเป็นที่กังขารำกวมคลุมเครือไม่ชัดเจนและพิสูจน์อะไรไม่ได้สิบข้อที่อาตมาได้ถามไปมุสลิมที่มีความรู้ความสามารถช่วยตอบให้อาตมาหายข้อข้องใจด้วยเถิดชาวพุทธทุกคนนักศึกษารุ่นใหม่ทุกคนเขารอคำตอบอาตมาก็รอคำตอบขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้
ทำไมคำถามมันเหมือนวกไปแล้วก็วนมาจังเลยสิ่งที่คุณถามมานั้นไอ้ความขาดตกบกพร่องหรือว่าความไม่สมบูรณ์แบบต่างๆนานาเนี่ยเป็นสิ่งที่เราเลือกที่จะกระทำเองไม่ใช่หรอครับเราเลือกที่จะให้ผลมันเป็นแบบนี้เองไม่ใช่หรอครับเราเลือกที่จะตัดสินใจในหนทางแบบนั้นในสิ่งแบบนั้นเองไม่ใช่หรอครับยกตัวอย่างง่ายๆครับผมไม่ต้องดูอื่นไกลดูตัวคุณเนี่ยแหละเป็นแบบอย่างการที่คุณนั้นนับถือศาสนาพุทธคิดว่าพระพุทธศาสนาเนี่ยเป็นศาสนาที่สมบูรณ์แบบที่สุดแล้วแต่กลับมีพระสงฆ์ที่เป็นสิ่งที่ไม่สมควรเป็นพระสงฆ์แบบคุณได้เลยสิ่งนั้นแปลว่าพระพุทธศาสนานั้นขาดตกหรือว่าบกพร่องหรือเปล่าไม่ใช่ครับแต่ใครกันล่ะที่ขาดตกบกพร่องตัวของคุณไงครับฉะนั้นแล้วเหมือนกันครับไอ้คำถามข้อสิบของคุณเนี่ยถ้าพระเจ้าสมบูรณ์แบบทำไมถึงสร้างนู่นสร้างนี่ให้มันขาดตกบกพร่องเพราะว่าเราเลือกที่จะบกพร่องเองเราเลือกที่จะขาดตกบกพร่องเองเราเลือกที่จะไม่ทำตามพระองค์เองพระเจ้าอยากจะให้คุณนั้นใช้หัวใจในการศรัทธาใช้หัวใจในการปฏิบัติคุณก็ไม่เอาคุณก็ไม่ยอมคุณก็อยากที่จะเห็นก่อนถ้าไม่เห็นไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันไปเอาอันนั้นมันนี้มาแทนเพราะว่าฉันไม่เห็นพระเจ้าเพราะว่าพระเจ้าไม่มีเพราะว่าเราเลือกเองไม่ใช่หรอครับเกิดมาเป็นแบบนั้นเกิดมาเป็นแบบนี้พระเจ้าบอกไม่เป็นไรนะมันเป็นบททดสอบในทุกๆบททดสอบนั้นมันก็มีบุญของมันถ้าคุณอดทนฟันฝ่าอุปสรรคไปได้มันก็มีผลบุญอยู่ในนั้นเราเลือกที่จะไม่เอาเองเราเลือกที่จะกระทำในสิ่งที่พระองค์ห้ามเองอยู่ที่ตัวเราไม่ใช่หรอครับในคัมภีร์อัลกุรอ่านมีกล่าวไว้ในการสร้างมนุษย์ขึ้นมาจากดินแล้วก็มีการกล่าวไว้ว่ามนุษย์เนี่ยเกิดขึ้นจากอสุจิเกิดการปฏิสนธิคุณเลือกที่จะสนใจที่ว่าพระเจ้านั้นสร้างมนุษย์ขึ้นมาจากดินแต่คุณไม่สนใจในตัวบทที่พระเจ้าบอกว่ามนุษย์นั้นน่ะเกิดขึ้นมาจากการปฏิสนธิของอสุจิคุณเลือกเองไม่ใช่หรอครับคุณบอกมนุษย์เนี่ยสร้างขึ้นมาก็มีความชิบหายวายป่วงไม่เห็นมีอะไรดีคุณเลือกแต่มองแต่ด้านไม่ดีของมนุษย์เองไม่ใช่หรอครับทำไมคุณถึงไม่มองในด้านดีของมนุษย์บ้างเหมือนที่คุณนั้นน่ะเลือกอยู่ในศาสนาที่คุณคิดว่าสมบูรณ์แบบที่สุดแต่คุณกลับอยู่ในสถานะของพระสงฆ์ที่ไม่สมควรมีอยู่ในพระพุทธศาสนาเป็นพระสงฆ์ที่ไม่ควรเรียกว่าพระสงฆ์ด้วยซ้ำจากคำถามหนึ่งข้อถึงสิบข้อผมได้ทำการตอบคุณเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมขอถามคุณกลับเพียงข้อเดียวการไปบวชเป็นพระสงฆ์ของคุณนั้นเพื่ออะไรและคุณคิดว่าสิ่งที่คุณเป็นอยู่นี้มันเป็นไปตามความตั้งใจของพระพุทธเจ้าแล้วใช่ไหมตอนนี้ก็ตอบครบไปแล้วนะครับผม หนึ่งถึงสิบ ข้อเดี๋ยวพรุ่งนี้เผื่อใครยังไม่ได้ดูข้อหนึ่งถึงข้อห้าเดี๋ยวผมจะลงคลิปตัวยาวตัวเต็มทีเดียวเลยละกันพรุ่งนี้อีกทีหนึ่งก่อนจากกันไปผมก็จะต้องขออภัยเพื่อนๆต่างศาสนาแล้วก็เพื่อนๆชาวพุทธทุกท่านนะครับผมหากว่าคลิปนี้ทำให้อ่าทุกคนนะครับรู้สึกไม่สบายใจหรือว่าไม่พอใจก็จะต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ
أستغفر الله رب البرايا، أستغفر الله من الخطايا.